สวัสดีครับ Nano OK used car นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับน่าจะเป็นสิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 26 แล้วนะครับ 26 27 แล้วแหละนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูวันที่อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้สิ้นปีแล้วน่าจะเป็นคลิปพูดคุยกันนะครับ ช่วงสิ้นปีก่อนข้ามปีใหม่นะจ๊ะ ก็พอดีมีคอมเมนต์เข้ามานะ มีคอมเมนต์เข้ามา มันเป็นเรื่องที่แบบว่าถามว่าผมอยากจะเอามาคุยไหมจริงๆ เคยคุยไปแล้วนะครับ เคยคุยไปแล้ว เคยมีคลิปคลิปหนึ่งอ่ะผมลงไปแล้วนะครับคลิปนั้นน่าจะเป็นเรื่องถ้ารถผิดหูราคาผิดตาอะไรสักอย่างเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ก็คือรถมันอาจจะมีปัญหาหลอกกินมัดจำอะไรประมาณนี้แหละนะครับ พอดีมีคนมาคอมเมนต์ในช่องเรานะครับ ว่ามีคนอ่ะ เคยโอนเงินไปแล้วในช่องผมเนี่ย โอนเงินไปแล้วนะครับ 2,000 บาท เหมือนกับว่าโดนแดกมัดจำอ่ะนะคุยกันแบบนี้คุยกันแบบนี้ คนที่คอมเมนต์ช่องผมเนี่ย คุณนะไม่ใช่แฟนไม่ได้เป็น FC ผมหรอก ไม่ได้เป็นแฟนคลับผมหรอก คุณไม่ได้ดูคลิปผมทุกคลิปหรอกนะผมไม่ได้ไปต่อว่านะ แต่ผมจะมาตอบให้ว่า ถ้าคนดูคลิปผมทุกคลิป คุณจะรู้เลยว่าผมอ่ะบอกแบ่งปันมาตั้งแต่แรก เรื่องรถซื้อขายรถนะครับเขาทำกันยังไง ผมเป็นคนซื้อขายรถนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าไอการโดนหลอกกินมัดจำอะไรพวกเนี้ยมันเจอกันอยู่แล้วนะมันผ่านกันหมดแล้วเพียงแต่ผมอ่ะไม่เคยโดน ถามว่าไม่เคยโดน ถ้ามาเรียกมัดจำผม แล้วผมไม่เห็นรถ ผมยังไม่เจอรถ หรือเจอรถแล้วไม่เจอเล่ม ผมไม่มัดจำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วใครจะเอาก็เอาไปนะครับ เคยมีผมเคยโทรไป พี่ต้องมัดจำมาก่อนนะ ถึงจะได้ดูรถ1,000 2,000ก็ยังดี ผมไม่โอน ผมบอกว่าคุณให้ใครดูก็ดูไป แต่ถ้าคุณให้ผมดูผมพร้อมจะเดินทางออกไปดูนะ ถ้าคุณตามผมมาจริง คุณดูผมตั้งแต่คลิปแรกจริง ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่มีวันนี้นะ ที่จะมาโดนกินมัดจำ2,000นะ แล้วถ้าโดนกินมัดจำถามว่าผมควรจะพูดยังไงกับคุณดี ผมก็ตอบคุณไปว่านะ ต้นคลิปรถเก็บมาฝากเนี่ย ต้นคลิปจะบอกไว้เลยว่าคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีนะครับ ก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะมึงไปดูไปฟังว่าเสียงใช่เสียงผมไหมนะผมพยายามจะพูดเพราะที่สุดแล้วนะใช่เสียงผมไหมแล้วผมเตือนทุกคลิปไม่ได้แม่งแบบว่าโอ้โหไม้นี่ เพราะผมรู้ว่าในวงการเนี้ยทุกวงการแหละ มันจะมีมิจฉาชีพแฝงอยู่นะครับ ไอ้รถที่ผมไม่เอามาลงเนี่ย อาจจะเป็นคนรู้จักกันบ้าง เพื่อนๆพี่น้องในวงการที่ผมรู้จักบ้าง ผมก็เอามาลงช่วยเขาขายนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ แล้วบางครั้งรถมันไม่มีหมุนเวียนเข้ามาให้ดู หรือรถไม่สวย ผมเห็นแล้วมันไม่สวย ผมก็จะเอามาจากเพจนะครับพูดง่ายๆเป็นเพจที่ว่ามีเพื่อนผมเป็นแอดมินมั่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผมติดตามเขาอยู่บ้าง ผมดูว่าโอเครถคันนี้มันดูสวยดีนะ ก็เอามาลงให้นะครับ ไม่ได้หวัง แล้วผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับทางเจ้าของรถเลย หรือคนไปซื้อก็ไม่ต้องเอาตังค์มาให้ผมค่าในหน้า ไม่ต้องผมแค่ชี้เป้าให้นะครับ อาทิตย์หนึ่งผมลงรถพวกนี้ถ้าไม่มีเรื่องที่มาคุยกันแบบนี้ ค่อนข้าง7คันอาทิตย์ละ7คัน ผมไม่ได้บอกตรงนะ ช่องอื่นที่เขารีวิวรถอะวันหนึ่งอะอย่างน้อย 3-4 คันอัพนะที่เขาลงแบบนี้นะ แต่ผมแค่ลงมาเพื่อให้ FC ของผม ช่องผมมีอะไรดู นะต้องคุยอย่างนี้ มีอะไรดูเล่นๆแล้วบางคนหาอยู่ แต่ถ้าเขาไปซื้อได้จริง ก็ถือว่าโอเค เราก็เป็นทางหนึ่งที่เขาอาจจะมา หารถได้อะไรประมาณนี้ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้นะครับ มาดูแล้วเขาก็เจอแล้วเขาก็คุยกันได้ แต่ผมจะมีคำเตือนให้ตลอดนะครับ ขึ้นคำเตือนตลอดว่าอย่าโอนเงินทุกกรณีนะครับ ให้เห็นเล่มเห็นรถก่อนนะครับ แล้วถ้าคนตามผมมาจะรู้ผมเตือนเสมอว่า ถ้ายังไม่เห็นเล่ม คือเห็นเล่มเห็นรถเห็นยังไง มึงต้องไปถึงตรงนั้นก่อน ต้องอยู่หน้ารถแล้ว ต้องอะไรแล้วเอาโอเค มันมีตัวตนจริง มีรถจริงถึงจะเอา มิจฉาชีพเนี่ย มันก็ง่ายๆมันก็จะเล่นลูกเนี้ยยิ่งรถสวยราคาถูก ถามได้รถผมในช่องแต่ละคันเนี่ย มีแต่คนร้องว่าแพงแพงแพงว่ะ ก็มันแพงไง ผมพยายามหาที่แม่งแบบมึงตั้งราคาแบบ ถ้าแพงเว่อร์ไปเลย มันก็คงไม่หลอกหรอก เราคิดอย่างนี้นะ ด้วยประสบการณ์ผมนะ ส่วนใหญ่ไอคนที่แม่งลงถูกเนี่ย ถูกมากๆ อย่างรถคันหนึ่งอ่ะ ท้องตลาดอ่ะ100,000แม่งลง50,000เงี้ยผมจะไม่เอามา ถามว่าทำไมไม่เอามาก็คือมันเหมือนหลอกอ่ะโอกาสหลอกเนี่ยมันไป50แล้วเกิน 50% แล้วถ้าจะเอามาลงให้ลูกให้ลูกในช่องผมเนี่ย หรือคนในช่องผมโดนหลอกผมจะทำทำไม มึงลองไม่ต้องเอาหัวคิดละเอาตีนคิดเอา นะไม่ใช่ แล้วก็นี้ถามว่าเอ้าแล้วผมจะรู้ไหมว่า ผมไปเอาลูกเขามา ผมไปดึงเขามาแล้วมาลงในช่องผมเนี่ย เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยพ่อค้าขายรถเนี่ย ขายช่วยกันขายเนี่ย นะ ถามว่า ผมจะรู้ไหมว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ ผมไม่รู้หรอก ไม่มีใครบอกตัวเองหรอก หรือสักไว้กลางกระบาลว่า หรือสักไว้กลางหน้าผากเลยว่าเฮ้ยกูเป็นโจร มิจฉาชีพ อ่ะอย่างนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้นคนเรามันวัดกันตรงที่ว่า ถ้าคุณโดนนี่ก็คือถือว่าคุณแม่งโลภอ่ะ หรือคุณใจร้อนอ่ะ นะ แล้วคุณมาบอกว่ามีคนเคยบอกใครบอกคุณ ไหนคุณบอกผมมาว่าใครบอกคุณนะ จริงๆผมไม่อยากจะเอามาตอบโต้อย่างนี้หรอก อย่าฟังแต่เขาเล่าว่านะ อย่าฟังแต่เขาเล่าว่า ถ้าคุณเจอกับตัวคุณเองแล้วมาแบ่งปันประสบการณ์ของเพื่อนๆผมถือว่าคุณนี่ จะเรียกว่าอะไรอ่ะใจคุณแม่งได้อ่ะใจคุณแม่งได้แต่นี่แม่งไม่ใช่ นี่แม่งไม่ใช่คุณเหมือนกับว่าคุณมาแกล้งช่องผมเปล่าไม่รู้นะ มา discredit ช่องผมเปล่าผมก็ไม่รู้นะคุณลองไปคอมเมนต์ ในช่องผมดิ ผมเนี่ยพยายามจะบอกว่า ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นคนดีเหี้ยอะไรเท่าไหร่นะผมก็เป็นคนแบบ กลางๆนี้แหละมีดีมีเหี้ยแหละแต่ว่าใน YouTube เนี่ยช่อง YouTube ผมบอกตรงนะ มันหลอกกันไม่ได้นะมันหลอกกันไม่ได้แล้วถ้าเป็นรถผมเองเนี่ยเพื่อนๆพี่น้องๆจะรู้นะครับว่าผมทำรถยังไงผมขายรถยังไงนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาซื้อรถผมอ่ะหลายคนในช่องนะครับหลายคนในช่องก็เข้ามาก็ติดตามผมมาก็ได้รถผมไปหลายคันนะครับได้รถผมไปหลายคันนะครับเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยปีเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ออกไปซื้อรถเท่านั้นเองผมกำลังจะกลับมานะครับผมกำลังจะกลับมาซื้อเพราะว่าผมก็มีเหตุผลของผมนะครับเรื่องสุขภาพด้านสุขภาพนะมันก็เลยกลายว่า เราช่วงนี้ชะลอซื้อช่วงปีที่แล้วก็เหมือนกับว่าเราพักฟื้นอะ ประมาณนั้นนะครับช่วงนี้พอมันดีขึ้นเราก็จะเริ่มกลับมาทำก็เริ่มซื้อเริ่มอะไรกันนะ คราวนี้ผมก็มานั่งคิดเอ้ยมึงคอมเมนต์อย่างนี้มึงต้องการอะไรวะ มึงต้องการอะไรผมถามหน่อยคุณต้องการอะไร นะเอาอย่างนี้ นะครับถ้าคุณโดนเองอย่างที่ผมบอกแล้วคุณมาเตือนเพื่อนในช่อง ผมว่าใจคุณแม่งได้ว่าเฮ้ยมันมีมิจฉาชีพนะบางทีก็ต้องโทรคุยก่อนนู่นนี่นั่นมึงเอาเหตุผลมาคุย ไม่ได้บอกเนี่ยเขาเล่าว่ามีคนเขาบอกว่าเนี่ยเคยโอนเงินไปแล้ว 2,000 แล้วจากช่องเนี้ยโถช่องอื่นเขาก็โดน กูกล้าพูดเลยกูเปิดมาดูหลายช่องแล้วกูไม่ได้ว่าช่องไหนนะเพียงแต่ว่าช่องอื่นน่ะเสียวหน้าเสียวว่ากูอีก มันมองแล้วราคานี่แม่งเล้ากว่ากูอีกกูก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอก ผมบอกว่าช่องเขาก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครผมพูดได้เลยว่าไม่รู้บางทีไม่รู้ไอ้ที่รู้ก็บอกว่ารู้คนนี้รู้จักกันเว้ยไอ้คนนี้ไม่รู้จักกันนะแล้วไอ้คนนี้บอกว่าแพงแพงแพงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรผมก็รู้ว่ารถที่ผมเอามาลงอ่ะค่อนข้างแพง นะครับมันค่อนข้างแพงแต่ก็ดูสภาพกันด้วยทุกอย่างวัดกันที่สภาพนะทุกอย่างวัดกันที่สภาพรถที่ถูกอ่ะ นะครับมีอยู่2อย่าง สภาพไม่ดี กับมิจฉาชีพ จำไว้เลย มันมีอยู่แค่นี้แหละ สภาพรถไม่ดีก็ถูกตามสภาพนะแล้วก็พวกมิจฉาชีพเอารถมาหลอกในราคาที่ถูกๆแล้วก็โดนกินมัดจำกันนะครับถามว่าทำยังไงถึงจะไม่โดน ฟังคำเตือนนะครับแล้วก็อย่าไปโลภมากนะราคาถ้ามันผิดหูนะครับ ดูแล้วผิดตาอย่าไปยุ่งเนี่ยคลิปนี้น่าจะมีไปกอดูนะไอคนที่คอมเมนต์มา เองไปกอดู นะครับหรือพี่ไปกอดูนะว่า ฟังแล้วผิดหูดูแล้วผิดตาเนี่ยผมสอนไว้ยังไงหรือผมแบ่งปันไว้ยังไงนะผมพยายามเตือนทุกคนว่าอย่าเข้าไปอย่าพยายาม ซื้อเลยรถที่ราคามันฟังแล้วผิดหูดูแล้วผิดตาเนี่ยมันไม่ใช่ถูกเกินไปเนี่ยมันไม่มีทางส่วนใหญ่จะโดนนะครับเรื่องกินมัดจำเขาโดนกันมาทุกวงการไม่ใช่วงการนี้แม้กระทั่งของเล็กๆน้อยๆที่มันซื้อตามเพจตามอะไรที่ส่งกันมาเนี่ยสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างมันก็หลอกมันมีมิจฉาชีพมันอยู่ตลอดแหละทุกที่นะอันนี้ผมออกมาเตือน FC ผมนะที่มาคุยเนี่ยผมไม่ได้โกรธไอ้คนนี้เลยนะ ผมไม่อยากแคปมาด้วยแล้วก็มานั่งผมไม่ได้ให้ราคาแต่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลตอนนี้คือมันสิ้นปีนะครับก็โอเคมีไอ้เนี่ยแหละที่แม่งแบบว่าคอมเมนต์มาแล้วแบบรู้สึกแม่ง แหมโดนว่ะอยากคุยเลยนะครับทั้งที่ว่าบางทีผมแม่งไม่ค่อยอยากคุยช่วงนี้ก็คือบางทีเพื่อนๆจะรู้วันเสาร์จริงๆก็ต้องมาเจอกันมาคุยกันกันลืมอย่างที่บอกว่ากันลืมก็จะคุยกันทุกเสาร์นะครับแต่หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยเพราะอย่างที่ผมบอกผมก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำอะไรพวกนี้นะ แต่ไอ้พวก รถเก็บมาฝากเนี่ยมีให้ได้ก็มีให้ตลอดนะครับพยายามมีให้ไม่เบื่อกันนะมันเป็นโครงการของเรามันเป็นโครงการของเราคือให้แต่ละวันมีดูบ้างไม่น่าเบื่อ ผมคุยอย่างนี้ก็ทุกคนก็จะรู้กันอยู่เพื่อนๆพี่น้องๆในช่องนะครับก็จะรู้กันอยู่นะครับแล้วก็ ให้ความรู้ทางด้านมึงไม่มาคอมเมนต์กูมั่งวะมึงเคยอ่านคอมเมนต์กูบ้างไหมก่อนที่มึงจะมาคอมเมนต์กูเนี่ย เขามาปรึกษากันเรื่อง เรื่อง เอกสารเรื่องชุดโอนนู่นนี่นั่นกูนี่ก็จะยินดีเลยตอบเลย คือ กูยินดีกับคำถามที่มีมาให้คอมเมนต์เนี่ยแล้วอันไหนช่วยได้อยากจะช่วยบางคนก็ทุกข์ใจร้อนใจ นะ เรารู้เลยพอเห็นคอมเมนต์เรารู้เลยพี่ครับมันโอนไม่ได้เพราะอย่างนี้อย่างนี้โอนได้ไหมนู่นเนี่ยผมตอบได้ผมจะตอบอันไหนที่ผมตอบไม่ได้หรือตอบช้าผมขอโทษด้วยอย่างที่ผมบอกบางทีผมทำอยู่คนเดียวผมไม่ได้เป็นไม่มีแอดมินอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอันไหนที่ผมเปิดมานึกภาพออกไหมมันเด้งขึ้นมาคำถามมันเด้งขึ้นมาหรือคอมเมนต์มันเด้งขึ้นมาผมก็จะตอบเดี๋ยวนั้นเลยบางที2วัน3วันมั่งหลายคนเข้าใจหลายคนไม่เข้าใจบอกโอ้ยช่องนี้มันพอถามเข้าไปแล้วมันก็เงียบบางที2สัปดาห์แล้วถามมา ผมยังตอบเลยตอบเพราะว่าอะไรผมไม่รู้หรอกว่าคุณอะ ไปได้ความรู้มาหรือยัง หรือว่าไอ้ความรู้เนี่ยผมมีความรู้จะไปตอบคุณไหมแต่ผมก็ตอบไปในนั้นถ้าผมรู้นะอย่างที่ผมบอกถ้าผมรู้ผมตอบหมดถ้าไม่รู้ผมบอกเลยผมไม่รู้ นิสัยผมมันเป็นอย่างนั้นนะครับช่องนี้เป็นแบบนี้ถ้าคนติดตามผมมาจะรู้นะครับไอ้เรื่องรถแพงไม่ต้องมาคุยกันคำว่าแพง นะครับถ้าคุณคิดว่ามันแพง ก็ผมไม่ได้โกรธเคืองคุณเลยนะถ้าคิดว่ามันแพงก็โอเคเข้าใจก็ข้ามไปเดี๋ยวรอดูคันใหม่นะครับผมก็จะมีมานำเสนอของผมเรื่อยๆแหละนะก็อันนี้ปีใหม่นะครับอะไรที่มันทิ้งไปแล้วก็มันจะข้ามปีใหม่แล้วแหละผมก็โหสิกรรมกันแล้วกันอโหสิให้ผมด้วยนะครับอันนี้ที่ได้พูดกับพูดกันแล้วก็หมายถึงว่าอ่ะโอเคคุณคอมเมนต์มาอย่างนี้ผมก็ตอบแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะคอมเมนต์ พูดง่ายๆดิสเครดิตช่องผมเนี่ย ผมก็ถือว่าคุณใจคอเนี่ยโหดเหี้ยมนะ เพราะช่องผมเนี่ยมันคนติดตามอ่ะไม่เยอะหมื่นกว่าคนนะครับแล้วหวังว่าครอบครัวเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งถ้ามันเป็นแสนเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> แล้วค่อยมาคอมเมนต์ด่าผมนะอันนี้หมื่นกว่าคุณจะโหดเหี้ยมไปไหมอ่ะ เพราะว่าผมก็คนตามไม่เยอะหรอกนะแต่ว่าแต่ละคนที่ตามผมมาเนี่ยหัวจิตหัวใจผมบอกได้เลยบางคนที่ตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกที่ดูผม10คน5คน เขาตามจนมาทุกวันเนี้ยคนดูอย่างน้อยก็หลักพัน คนดูอย่างน้อยหลักพันที่ผมถือว่า โอเคแล้วแต่อย่าผมว่าหวังครอบครัวเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมเคยพูดนะครับแล้วผมพูดอย่างนี้ทุกครั้งเวลาผมทำคลิปถามว่ามันพูดอย่างนี้ก็หวังว่าครอบครัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมรักครอบครัวนี้นะครับสร้างมันมาเนี่ยสร้างช่องนี้มาเนี่ย ด้วยความรักเลยนะครับด้วยความอยากจะทำจริงๆ ทำตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยไม่อย่างนี้ผมไม่มี นะไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นทุกวันนี้ผมก็ยังใช้โทรศัพท์อยู่แต่อุปกรณ์หลายๆอย่างก็เพิ่มขึ้นมานะครับช่วยเพราะว่าต้องการให้ความชัดเจนแล้วก็ต้องการให้มัน พูดง่ายๆให้มันชัดขึ้นหรือระบบเสียงระบบอะไรแล้วแต่อีกหน่อยข้างหน้าผมอาจจะมีกล้องมีอะไรก็ได้อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงว่ากันเรื่องอนาคตแต่ว่าหวังว่าครอบครัวเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเป็นแสนเป็นหมื่นเหมือนคนอื่นเขาแต่คราวนี้ผมนั่งมองเนี่ย ครอบครัวเราจริงๆในช่องเนี้ยก็รักกันดีนะก็รักกันดีก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบว่า กระทบกระทั่งกันในช่องนะไม่มีนะก็คอมเมนต์ช่วยกันอยู่นะครับผมก็เลยบอกว่าบางที ก็เหมือนเดิมเราก็เหมือนเดิมครอบครัวเรานะครับใคร ติดข้องหมองใจเรื่องชุดโอนเรื่องการโอนอะไรเท่า ดูอย่างสมมติว่าไปดูชุดโอนคลิปโอนจะโอนรถแล้วรู้สึกว่าไม่เข้าใจก็เหมือนเดิมคอมเมนต์กันมาผมก็ตอบนะครับเหมือนเดิมก็อันไหนที่รู้ก็จะตอบหมดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็จะมาคุยประมาณนี้ให้มันเคลียร์ไปทิ้งไปในปีเก่า นะครับก็คาดว่าคลิปนี้น่าจะลงไปวันเสาร์นะครับน่าจะลงไปวันเสาร์นี้นะครับ ก็คงจะเข้าช่วงปีใหม่พอดีผมไม่อยากอะไรมาค้างคาใจแล้วก็เอามาติดใจกันนะครับ สมมุติว่าพี่คนที่ว่าหรือว่า คนที่มาคอมเมนต์ผมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่าช่องนี้มีการโดนกินมัดจำไป 2,000 อะไรเลยแล้วแต่เนี่ย พี่ก็ไปลองไปคำนวณเอาว่ามันเรื่องมันเกี่ยวกับผมไหมนะครับผมเป็นแค่คนสื่อกลางนำเสนอ ก็ไปคุยคนซื้อคนขายเขาอันนั้นน่ะคือตัวจริงไอ้คนที่ไปซื้อไอ้คนที่โอนมัดจำให้คนขายอันนั้นเขาหลอกคุณแต่ช่องผมไม่มีเจตนาจะมาให้ทำเป็นช่องขึ้นมาแล้วก็ไปหลอกคุณเอาภาพมาลงผมไปพากแล้วหลอกคุณให้โอนมัดจำให้ผมผมไม่ทำนะผมไม่ทำคนอย่างผมบอกผมไม่ทำนะครับถ้าใครติดตามผมมาจะรู้นะครับใครติดตามผมมาจะรู้ว่าผมเป็นคนจริงพูดจริงทำจริงเพราะฉะนั้น ไม่มีประเภทแบบว่า คืออ่ะคุณอาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นอาจจะมีคนโดนจริงก็ คุณก็เขียนมาเตือนเพื่อนในช่องแล้วกันประมาณว่าผมถือว่าคุณมาเขียนมาเตือนเพื่อนในช่องแล้วกันว่า ทีหลังก็เขียนให้มันยาวหน่อยอย่าไปเขียนให้มันรู้สึกว่ามันลุ่มล่ามนิดๆหน่อยๆแล้วมันฟังดูแล้วสองแง่สองง่ามนะเฮ้ย มีคนเคยบอกว่าช่องเนี้ยมีคนเคยโอนเงินไป ดากอนโดนกินมัดจำไป 2,000 อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าโดนเบี้ยมัดจำไป 2,000 ก็เติมมาอีกหน่อยเพื่อนๆในช่องก็ระวังกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะว่า มันอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงอยู่อะไรอย่างเงี้ย ให้มันรู้สึกว่ากูยัง นะมีประโยชน์แล้วผมยังมีประโยชน์กับท่านมากนะครับถือว่าเอาอย่างนี้โอ้โหสี่กันไปไม่ติดข้องหมองใจกัน นะไหนๆมันก็เป็นดีนะพี่คอมเมนต์มาในปีเก่าแล้วถือว่ามันเป็นปีเก่านะครับขึ้นปีใหม่พี่จะติดตามผมหรือไม่ติดตามผมต่อไม่ว่ากัน นะครับแต่ผมก็รักพี่นะ อ่ะผมคุยอย่างนี้นะผมไม่ได้คนโลกสวยนะครับแต่ผมให้อภัยคนเป็นนะครับก็คือว่าโอเค ผมถือว่า ผมตอบพี่ไปในแชทแล้วนะผมตอบพี่ไปในคอมเมนต์แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าไอ้สิ่งที่ผมตอบอะก็คือเจ้ากันไปแล้วไม่ต้องมาคุยพูดถึงอีกให้มันผ่านไปในปีเก่านะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองนะครับทำอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันในช่องเรานะให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่กันทุกคนนะครับใครดูช่องนี้ก็ขอให้รวยรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับแล้วก็ในปีใหม่ก็ขอให้คิดอะไรก็สมหวังกันทั้งหมดนะครับทั้งเจ้าของช่องด้วยทั้งนะคนในช่องด้วยนะครับที่ติดตามกันมานะครับรวยๆเฮงๆยิ่งใหญ่กันหมดทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงสำคัญนะสุขภาพนี่สำคัญก็ให้แข็งแรงกันทุกคนนะครับมีแรงดูนะ <laughs> มีรูตำอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะก็ถามว่ามันก็หน่อยหน่อยนิดๆนะแล้วก็แต่จริงๆก็จะหาเรื่องคุยด้วยแหละมันก็เป็นหัวข้อให้มาคุยนะครับแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับช่องเราจะมีอะไรนะครับซื้อรถมากขึ้นไหมหรือว่านู่นนี่นั่นไหมอะไรก็ติดตามกันนะครับก็อย่าลืมกด นะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า